สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนู มาดูกันซิว่าไพ่จะให้คำแนะนำ อย่างไรกับชาวราศีธนูประจำเดือนตุลาคมนี้บ้างในการดำเนินชีวิต ตัวตนของชาวราศีธนูคือ 6 ดาบ คุณพยายามเดินหันหลังออกจากปัญหาเพื่อไปหาอนาคตใหม่ที่สดใสกว่าเดิม หรือชาวธนูบางท่านอาจจะโรคเก่ากำเริบนะคะ ให้ระวังด้วย โรคที่คุณเคยเป็นมาตั้งแต่เด็กๆอะ โรคประจำตัวเขาเรียกนะ พวกภูมิแพ้อะไรพวกเนี้ย สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ 8 เหรียญ ลักษณะของบุคคลที่ทำงานหนัก ทำงานหลายอย่าง รับเงินหลายทาง หรือ บางท่านอาจจะไปฝึก งานฝีมือ สิ่งที่คุณคาดหวังคืออัศวิน ดาบ คุณพยายามที่จะ เข้าไปแก้ไขปัญหา อย่างเร่งด่วน คุณพยายามที่จะเข้าไปคลี่คลายปัญหา แต่ว่า <coughs> คุณอาจจะขาดสติไปหน่อยนะชาวราศี ธนู อย่าใจร้อน สิ่งที่คุณคาดหวังอ่ะคือคุณใจร้อนที่จะเข้าไปแก้ปัญหานะ แต่แม่หมอขอแนะนำว่าอย่าใจร้อน เพราะแทนที่มันจะดีมันอาจจะร้าย หรือมันอาจจะเสียหายมากกว่าเดิมก็ได้ ไพ่อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วของคุณคือ The Hierophant ไพ่พระ ชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมานานมากแล้วเนี่ย อาจจะเป็น1เดือน1อาทิตย์ หรือ 2-3 เดือนที่แล้ว มันก็ปรากฏอยู่ตรงนี้ก็เป็นได้เช่นกัน ไพ่พระอันนี้คือหมายความว่าชีวิตของคุณเรื่อยๆเรียบๆไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ถ้าใครมีปัญหาอยู่ก็จะมีคนให้คำแนะนำคือสรุปง่ายๆก็คือไพ่พระคุ้มครองอะ ชีวิตคุณจะแคล้วคลาด แต่ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน The Hermit คุณต้องการอยู่เงียบๆคนเดียว ต้องการศึกษาหลักธรรมคำสอน แม้กระทั่งคุณต้องการศึกษาสิ่งที่คุณสนใจ เพื่อให้บรรลุให้ถ่องแท้ศึกษาให้เห็นชัดเจนชัดแจ้ง ไม่ว่าจะศึกษาคน ศึกษา หนังสือหรือศึกษาความรู้อะไรก็ตามแต่ หรือใฝ่ธรรมะ คุณพยายามศึกษาธรรมะ ว้าว ชาวราศีธนู สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือ ราชาเหรียญ คุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน มีความมั่นคงทางการเงิน หรือแม้กระทั่ง ชาวธนูบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับการงานการเงินที่ธนาคารหรือการงานก็ เจ้าของบริษัท CEO นายธนาคารอะไรพวกนี้เจ้าของตลาดอะไรพวกนี้อาจจะมีโอกาสได้ไปติดต่อกับบุคคลลักษณะเช่นนี้ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคืออัศวินถ้วย ชาวธนูต้องการให้ ใครหยิบยื่นโอกาส มาให้คุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามแต่ คือคุณต้องการให้มีคนหยิบยื่นโอกาสให้คุณน่ะ ไม่ว่าจะการงานการเงิน หรือความรู้สึกดีๆ หรือชาวราศีธนูบางคนต้องการให้มี หนุ่มอัศวินมาหยิบยื่นความรักให้หรือเปล่า หมายถึงสาวโสด หนุ่มโสดทั้งหลาย <coughs> ไพ่คำแนะนำหนึ่งไม้เท้า ไพ่คำแนะนำหนึ่งไม้เท้าหมายถึงว่าไพ่ต้องการแนะนำคุณว่าถ้าคุณไปสมัครงานเอาไว้ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่แน่นอน ฟันธงนี่ ไพ่คำแนะนำ หรือบางท่านที่กำลังอยากได้งานใหม่อยู่ก็ให้ไป เริ่ม สมัครงานได้แล้วนะ ถ้าใครที่กำลัง ต้องการ ทำงานคือ อยากได้งานน่ะ หรือไพ่กำลังแนะนำคุณว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยคุณจะมีไอเดียมีโปรเจกต์ในสมองเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยดีมาก มันเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักออกแบบ เป็นพวกที่ คิดค้น วัตกรรมใหม่ๆ อะไรเกี่ยวกับงานพวกนี้สมองจะแล่นนะชาวราศีธนู สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจคือ The Empress คุณคิดว่าตัวคุณเองเนี่ย จะมีดวงเป็นคุณนายได้อุปถัมภ์ผู้คน หรือแม้กระทั่งคุณ ท่านชายก็อาจจะมีความคิดว่าอยากให้มีนารีอุปถัมภ์ หรืออยากให้ภรรยา ตั้งท้อง คลอดบุตร ถ้าเป็นผู้หญิงก็ อยากให้ตัวเองเป็นมีดวงอุปถัมภ์ผู้คน ดวงเป็นคุณนาย หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองบางคนอาจจะคาดหวังที่อยาก ตั้งครรภ์อยากมีบุตร ก็เป็นได้เช่นกัน หรือคุณคาดหวังให้ชีวิตของคุณเนี่ย มีความสุขความสำเร็จ มีความสะดวกสบาย หรือบางท่านนะอาจอยากจะเปิดร้านขายขนมปังหรือเปล่า ขายพวกของกินน่ะ เกี่ยวกับอาหาร ไพ่ใบสรุปของคุณคือ2เหรียญ ชาวราศีธนู เดือนตุลาเนี่ยคุณต้องพยายาม balance ความรู้สึกของตัวเอง ต้องพยายาม balance การเงินด้วย คือต้องหมุนเงินน่ะ คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องรับซ้ายจ่ายขวา แต่ ถ้าผ่านเดือนนี้ไปอ่ะ คุณก็จะได้รับ บทเรียนจากตรงนี้เพื่อไปใช้ในชีวิตของคุณในอนาคต คือถ้าคุณผ่านวิกฤตเดือน ตุลาคมนี้ไปได้อ่ะ โอเคค่ะ หรือบางคน ถ้าไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องความรู้สึกก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณรู้สึกชอบ อะไรบางอย่างหลงไหลอะไรบางอย่างในเดือนตุลาคมเนี้ย คือรู้สึกสนุกสนานกับสิ่งที่คุณทำอยู่ก็เป็นได้เช่นกัน โอเคค่ะ ขอจบคำทำนาย ชาวราศีธนูประจำเดือนตุลาคมแค่นี้นะคะ ถ้าใครที่ผ่านมาแล้วมาเห็นวิดีโอนี้แล้วเข้ามาดู แล้วมันใช่ดวงของคุณ ตรงกับชีวิตของคุณก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ